คุณกำลังรับชมรับฟังคลิปหลอนๆจาก The Ghost Radio สนับสนุนโดยอาหารแมวแคนว่าถูกใจคนรู้ใจแมว และตอนนี้ดูเหมือนว่าเราน่าจะติดต่อกับสายของคุณเพชรได้เป็นที่เรียบร้อย เดี๋ยวมาติดตามฟังเรื่องนี้กันเป็นสายที่3กับสายของคุณเพชรกันเลยครับสวัสดีครับคุณเพชร
สวัสดีครับพี่แจ็ค
คุณเพชร เราไม่ได้คุยกันมา4 ปี
4 ปีพี่
<laughs> สบายดีนะครับเนี่ย
สบายดีครับพี่
เพราะว่าคุณเพชรเนี่ยมาเล่าเรื่องล่าสุดก็คือเรื่องเจ้าบ้านเมื่อปี62ที่ผ่านมา
จริงๆมี58ด้วย
มี58อีกเรื่องหนึ่ง
ใช่แต่ว่า
58นี่คือปีแรกๆที่ The Ghost ออกอากาศเลยนะ
ตั้งแต่300กว่าวิวอ่ะพี่ ครับแต่ว่า ตื่นเต้นมากเพราะว่าเพิ่งเชียร์บอลไทยจบบอลไทยเพิ่งยิงจุดโทษเสร็จไปเมื่อกี้
อ๋ออ๋ออ๋อโอเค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 
ครับครับ แล้วก็ตื่นเต้นด้วยพี่แจ็คโทรมาครับ
อ่า อ่าโอเคโอเคเดี๋ยวเอาทีละอัน
ขออนุญาต
บอลไทยเรา
เอาทีละอันก่อนหายใจลึกๆก่อน
ใช่ใช่หายใจลึกๆก่อนหมายถึงว่าตัวของคุณเพชรหายใจลึกๆก่อน
ครับ ครับครับครับ ผมเองพี่ครับ
<laughs> บอลไทยเราชนะไหม
ก็ถือว่าเราสู้ได้เต็มที่นะครับพี่สู้ได้เต็มที่ครับสู้ได้เต็มที่ ครับ
คือยังไงอะแพ้
แพ้จุดโทษพี่
อ๋อก็บอกแค่แพ้จุดโทษโอเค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 ไม่เป็นไร
ครับ
เรื่องของกีฬาผลแพ้ชนะเป็นเรื่องธรรมดาเนาะ
ครับพี่
โอเค
ผมกับพี่เหมือน World Cup เลยอ่ะเจอปี58ปี 62แล้วก็ 66ครับ4
อืม อืม 4 ปี
ปีครั้งครับพี่
<laughs> นะครับอ่ะคุณเพชรสูดลมหายใจเข้าลึกๆคลายความ
ครับ โอเคครับพี่
ตื่นเต้นทิ้งไปเอาเรื่องของผลฟุตบอลออกไปจากหัวก่อน
ครับ
เรามาโฟกัสกันถึงเรื่องนี้ก่อน
ครับ
นะฮะเรื่องที่จะเล่าต่อไปนี้เนี่ย มันเกิดขึ้นเมื่อ3 ปีที่แล้วถูกไหมครับ
3 ถึง 4 ปีที่แล้วครับพี่ใช่ประมาณ4
ตอนนั้น
ปี
ออกไปสำรวจงานในช่วงของพายุเข้า
ครับ ใช่ใช่ใช่
คุณเพชรไม่ต้องรีบเล่านะ
ครับ
เล่าช้าๆไม่ต้องเร่งตัวเอง
ครับพี่
นะครับแล้วก็
ครับ
อาจจะมีทีมงานมาร์กมาว่าคำสบถระวัง
ได้พี่ได้ครับได้ครับได้ครับโอเคครับ
โอเคโอเคคิดนานใช่
ครับเพราะว่าตอนคุยกับทีมงานผมก็แบบจัดเต็มจัดหนักเลยโอเคพี่ครับครับได้ครับ
นะฮะอันนี้เราออกอากาศอยู่นะเอาแบบ
ครับ
แค่กูมึงพอนะ
ครับพี่
โอเคครับมาวันออกสำรวจเป็นยังไงเรื่องนี้ครับ
ครับ มันเกิดขึ้นเมื่อประมาณสัก4 ปีที่แล้วขออนุญาตเริ่มเลยครับพี่
ได้ครับ
4 ปีที่แล้วเนี่ยผมได้มาทำงานอยู่ใน อยู่ในหน่วยงานหนึ่งพี่แจ็ค
อืม
แล้วก็ มีเรื่องของการที่ เราจะต้องไป คือเหมือนกับ ไปดูแลว่า
ครับ
ประชาชนตรงเนี้ยหรือว่า
อืม
ในหมู่บ้านเราเนี่ยตรงไหนที่มันมี อย่างเช่นงานซ่อมแซมงานซ่อมบำรุงต่างๆครับพี่
ครับ
ผมก็ได้เข้าไปในจุดที่ ตรงนั้นเนี่ยมันจะเป็น คลองที่เป็นคันดินน่ะ
อืม ครับ
และคือแบบ คือน้ำมันมาคันดินมันจะพังพี่แจ็ค
อืมอืม
ผมก็เลยได้ไปสำรวจ ไปดูว่าถ้าเกิดมันพังหรือว่ามันเสียเราต้องซ่อมแซมเนี่ย
ครับ
เราก็จะได้เข้าไปดูแลเขา
อืม
นะครับพี่เนาะ วันนั้นเนี่ยมันเป็นวันที่พายุกำลังจะเข้าหนักมากเลยครับซึ่งผมก็ได้รับคำสั่งจากเจ้านายว่า
ครับ
เฮ้ยเพชรแกเข้าไปดูตรงนี้หน่อยเพราะว่า
ครับ
อย่างน้อยที่สุดเนี่ยเราไปดูทางน้ำดูอะไรก่อนไปดูว่า น้ำมันมาเนี่ย ตรงเนี้ยมันพังมันยังไม่ได้พังมันยังไม่ได้เสียหายใช่ไหม
อืม
เพื่อไปดูว่าถ้าเกิดมันเสียหายขึ้นมาเนี่ยเราจะได้ไปซ่อมแซมให้เขา
ครับ
ครับพี่ ระหว่างทางที่ผมเข้าไปเนี่ย ผมหาทางเข้าไม่เจอพี่แจ็คเพราะว่า
อืม
มันเป็นทางที่เลียบคลองเก่า
อา
เก่าเก่าๆจริงๆพี่
ครับ
แล้วเส้นทางที่เลียบคลองไปอะครับ มันมีความกว้างประมาณสัก 2.5 เมตรเอง
อา
คือสามารถที่รถคันเดียวเข้าไปได้แต่ออกไม่ได้
อา
แล้วก็มันไปแบบเป็นคลองแบบเป็นงูซ้ายงูขวาเลยพี่ เป็นแบบเหมือนแบบขดของงูอะครับ
คือมันโค้งซ้ายโค้งขวา
ผมก็พยายาม โค้งซ้ายโค้งขวาพี่
อืม
พี่อยากให้พี่ๆน่ะมองดูว่าขวามืออะ เป็นโซนที่มีหมู่บ้านแต่ซ้ายมืออะพี่
อืม
มันเลียบคลองครับพี่
ครับ
หมายความว่าถ้าวันนั้นฝนตกขึ้นมามันจะมีการลื่นไถลอะไร เยอะมากผมก็กลัวมาก
อืม อืม
ผมก็เลยรีบเข้าไปสำรวจแล้วก็
ครับ
พอไปสำรวจอะพี่พอจอดรถอะกำลังจะเดินไปในจุดที่มันมีคันคลองอยู่อะครับ
อืม
จุดที่มันจะเป็นจุดที่เสียหายอะ
ครับ
ฝนลงมาหนักมากครับพี่แจ็ค
อา
พอฝนลงมาหนักมากผมก็เลย คิดในใจว่าโอเคถ้างั้นผมจอดรถ
ครับ
แล้วก็ถอยไปอยู่ที่บ้านของตาคนหนึ่งแล้วกันซึ่งมันเป็นที่เล็กๆมากครับพี่แจ็ค
ครับ
คือรถสี่ประตูสี่ล้อ คือมันเข้าไปได้แค่สองล้อแล้วก็ สองล้อข้างหน้ามันยังกินขอบถนนอยู่คือมันเป็นซอยมันเป็นจุดที่จอดรถที่เล็กมากพี่
อืม อืม
คือสองล้อข้างหน้าครับก็ยังกินถนนอยู่ หมายความว่ามันเล็กมากพี่
อืมอืมอืม
ผมก็ไปจอดแล้วผมก็คิดในใจว่าโอเควันนี้ฝนมันตกแล้วล่ะเราคง
อืม
จะกลับไม่ได้หรอก
ครับ
ครับพี่ พอผมไปจอดรถปุ๊บ ก็มันจะเป็นเพิงเก่าๆพี่เพิงเก่าๆมันก็จะมีตาคนหนึ่ง
อืม อา
แกเดินมาคุยกับผม
ครับ
แกเดินมาโบกมือ bye bye อะผมก็อยู่ในรถผมก็ไม่กล้าลง
อืม อืม
แกก็เดินมาโบกมือ bye bye แกก็ถามว่า เห็นรถแล้วล่ะว่าเห็นเป็นรถของใครอะไรยังไง
อืม
นึกออกไหมครับแกก็พอนึกออกว่าในหมู่บ้านนี้มีรถคันนี้อยู่ไม่กี่คันหรอก
อืม
แกก็ถามว่าช่างมาทำอะไรก็บอก ผมจะมาดูทางให้ครับเพราะว่า เดี๋ยวมันจะมีพายุเข้าอะไรอย่างเงี้ยก็จะขออนุญาตมาดูก่อนแต่ตอนเนี้ยคือมันฝนมันตกมากเลย
อืม อืม
ตาแกก็บอกมาหลบในบ้านตาก่อน
อืม
ครับ ก็ไปหลบในบ้านตาครับ
ครับ
ตาแกก็ ชวน ชวนดื่มเหล้าชวนสูบบุหรี่
อืม
แต่คราวเนี้ยคือความที่ผมอยู่ในระหว่างปฏิบัติหน้าที่อะพี่
อืม
ผมก็เลยบอกว่าผมไม่ดื่มแล้วกันเดี๋ยวจะสูบบุหรี่เป็นเพื่อน
อ่าอ่า
ครับ ซึ่งเวลานั้นนะครับพี่แจ็คมันเป็นเวลา4 โมงเย็นครับพี่
อ่า
แต่พี่แจ็คคิดดูว่า4 โมงเย็นน่ะ มันเป็น4 โมงเย็นที่ไม่เหมือน4 โมงเย็นทั่วไปอะครับเพราะว่าพายุมันเข้าพี่
อืม
ฟ้ามันมืดมากเลยครับ
อืม
และทางที่ผมเข้าไปอ่ะผมต้องเข้าไปจากทางหลักประมาณ5 กิโลอ่ะพี่คิดดู
ครับ ครับ
คือมันไกลมากครับ
อืม
และเสียงน้ำคือมันมาแล้วแบบ ผมแบบเดี๋ยวตาครับเดี๋ยวผมขออนุญาตสูบบุหรี่อย่างเดียวได้ไหมผมไม่ดื่มเหล้าเพราะเดี๋
อ่าอ่าอืมอืมเราข้ามเรื่องสูบบุหรี่ก็ได้นะคุณ
ยวผมมาสำรวจงาน ขอโทษขอโทษครับพี่
เพชรอืมอืมอืมครับ
ครับก็เลยแบบผมขออนุญาตร่วมกิจกรรมแค่ตรงนี้พอ
อืมอืม
แกก็เลยนั่งคุยว่าอ้าว มายังไงมาดูอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนี้หรือไม่
ครับ ครับ
ผมก็เลยบอกโอเคก็มาดูครับมาดูถนนหนทางตรงนี้
อืม
นะครับพอสุดท้ายแล้วฝนก็หยุดไปอ่ะตาแกก็บอก
ครับ
ช่างถ้าจะออกยากแหละ
อืม
เดี๋ยวตาไปช่วยโบกรถให้ไปทำอะไรให้
ครับ
ครับผมก็ออก ก็พยายามขยับรถออกจากซอยคือมันเป็นถนนดินนะพี่ยักษ์
อืม
ก็พยายามขยับออกตาแกก็มาช่วยโบก
อืม
พอโบกเสร็จปุ๊บ ผมก็
อืม
ขับรถออกจากซอยนั้นได้ ครับก็เป็นทางโค้งๆนั่นแหละผมก็ออกได้พี่แจ็ค
อืม อืม ครับ
พอออกไปได้เสร็จปุ๊บ ผมก็ไปรายงานและรายงานต่อผู้บังคับบัญชาว่าวันนี้ฝนตกหนักมากนะ
อืม
จะมี1 2 3เกิดขึ้นมี
อืม
น่าจะมีไอ้คันดินที่เราไปดูเนี่ยอาจจะเสียหายนะครับ
อืม
พอหลังจากนั้นประมาณสัก2 อาทิตย์พี่แจ๊ค ก็มีคำสั่งให้ผมเนี่ยเข้าไปสำรวจงานอีกครั้งหนึ่ง
อืม
ที่ซอยเดิมเพื่อไปดูว่ามันเสียหายหรือไม่
อืม
ครับ พอ2 อาทิตย์หลังจากนั้นผมเข้าไปดูพี่
อืม
มันเสียหายจริงๆครับมีน้ำที่แบบมันไหลผ่านไปเยอะมาก
ครับ อืม
ชาวบ้านไม่สามารถที่จะ กักเก็บน้ำไว้ใช้ได้ครับคือน้ำมันไหลแบบปึ้ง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 เลย
อืม
แล้วถนนคันดินตรงนั้นมันขาด
ครับ
ชาวบ้านไม่สามารถขนผลผลิต ที่เป็นการเกษตรของเขาเนี่ยออกมาได้
อืม
คราวนี้ก็เลยรายงานเข้าไปก็ว้าวุ่นเลยพี่ก็คือ จัดสรรงบประมาณมาจัดช่างจัดอะไรเข้ามาทำให้ถนนตรงนั้นมันเสร็จไป
ครับ อืม
ก็คือก่อนพอถนนเข้ามาทำให้มันเสร็จไปเนี่ยพี่
อืมอืม
ผมก็เอารถไปจอดที่เดิม
ครับ
ในการที่ จะเข้าไปสำรวจงาน
อืม
ซึ่งก็เห็นตาคนเดิมพี่ตาคนนั้นล่ะ
อืม
ตาแกก็บอก ช่างมาทำอะไรบอกอ๋อผมพอดีผมพาผู้รับเหมาเข้ามาทำงานครับ
อืม ครับ
แล้วก็ถนนตรงเนี้ยมันกำลังจะดีขึ้นละอะไรเงี้ยตาก็บอกโอเคเต็มที่นะหลาน
อืม
แกก็เต็มที่นะหลานแต่ระหว่างทางที่แกเต็มที่นะหลานเนี่ย
อืม
เราก็ไปดูบ้านแกที่เป็นเพิงเล็กๆอะพี่แจ็ค
อืมอืม
เราก็เห็นแกเดินแล้วก็มีผ้าโพกหัวพี่
ครับ
แล้วก็เดินไอแบบ
อา
<coughs> จาม
อา
ผมเลยตาเป็นไรไหม ไม่ค่อยสบายไม่มีอะไรหรอกช่าง
อืม
แกว่างั้น ผมก็เลยครับงั้นผมขออนุญาตจอดรถตรงนี้นะตา
ครับ
ตาแกบอกโอเคครับช่างเพชรไม่มีปัญหาครับ
อืม
ก็ทำงานไปจนลุล่วง พอลุล่วงเสร็จปุ๊บ พ้นไปสักอาทิตย์หนึ่งครับ
ครับ
เราก็ ด้วยความที่สัก 3-4 ปีก่อนเนี่ยผมอยู่ในงานราชการก็จะมีการตั้งคณะกรรมการเข้ามาตรวจพี่แจ๊ค
อืม อืมอืม
พอตั้งคณะกรรมการเข้ามาตรวจปุ๊บทุกคนก็เข้ามาตรวจผมก็เอารถไปจอดที่เดิมเพราะมันเป็นจุดเดียวที่จอดได้
อืม
คือในซอยที่เป็นคลองขดงูอ่ะพี่
อืม
จากบ้านตาแกอ่ะ มันบ้านตาแกอ่ะเป็นบ้านหลังรองสุดท้ายพี่แจ๊ค
ครับ
มันจะมีบ้านน้องอีกคนหนึ่งที่อยู่ท้ายซอย
อืม
ก็คือตรงหน้าคันคลองตรงนั้นเลย
ครับ
ครับ ผมก็เลยตรงนั้นอ่ะแต่ตรงนั้นมันเข้าไม่ได้มันเข้าได้แต่มอเตอร์ไซค์
อืม
ผมก็เลยเอารถไปจอดที่เดิม
ครับ
พอผมไปจอดปุ๊บคณะกรรมการเขาก็ตรวจงานไปแล้วก็พี่ที่เป็นผู้นำหมู่บ้านน่ะ
อืม
ท่านก็ได้มาร่วมด้วยครับพี่ที่เป็นผู้นำหมู่บ้านก็มาร่วมด้วย
ครับ อืม
แล้วท่านก็เดินตรวจนู่นเนี่ยคือเล่าตรงนี้นิดนึงคือในระหว่างที่ผมเอารถเข้าไปจอดอ่ะผมก็ขออนุญาตตาแกตา
อืม
เห็นตาแกเดินออกมาตา
อืม
ขอจอดที่เดิมนะครับ แต่ว่าคณะกรรมการทีมงานผมอะลงจากรถไปหมดละ
อา
ผมก็เลยบอกตาขอจอดที่เดิมนะแกก็เลยบอกเอาไม่มีปัญหาครับช่างไม่มีปัญหาเลย
อา
มาช่วยกันจอด
อืม
พอจอดรถเสร็จ พี่แจ็ค
ครับ
ก็ไปตรวจงานปกติครับ ไปตรวจงานปุ๊บทุกอย่างผ่านเรียบร้อยดีหมด
อืม
ก็ตกเย็นวันนั้นเนี่ยประมาณสัก5 โมง4 โมงกว่า
ครับ
4 โมงกว่าปุ๊บ ผมก็ คณะกรรมการท่านก็กลับไปที่หน่วยงานละ
อืมอืม
ครับ พวกเราก็ไปเตะฟุตบอลกันไปเตะฟุตบอล กับหน่วยงาน ไปเตะฟุตบอลที่อำเภออะไรอย่างเงี้ยพี่ไปหาพรรคพวกเตะบอล
อืม
พอจังหวะที่จะกลับบ้านประมาณสัก5:30
อืม
คณะกรรมการท่านหนึ่งพี่
ครับ
พี่เพชร ผมลืมของอยู่นู่นว่ะ
อืม
ผมก็เลยบอกเฮ้ย มันเรื่องเล็กเดี๋ยวกูไปเอาให้
อืม
เพราะว่าทุกท่านเนี่ยบ้านเขาอยู่ในเมือง
ครับ
เขาจะกลับจากสนามฟุตบอลไปที่เมือง
อืม
มีผมคนเดียวที่ต้องขับรถข้ามอำเภอพี่แจ็ค
ครับ
ข้ามตำบลข้ามอำเภอไป
อืม
ผมก็เลยบอกมันผ่านทางผมเดี๋ยวผมไปเอาให้ ประมาณ 5:30ครับ ผมก็ ขับรถ
อืม
ไปที่บ้านตาแก
ครับ
ครับคือเขาบอกว่า น้องลืมไว้ที่ไหนบอก
อืม
ลืมไว้บ้านตาแกเลยเพราะว่าวันนั้นที่ไปดูอ่ะมันมีฝนลงแล้วก็แบบ ทุกคนก็ต้องมาจัดการกับรองเท้าตัวเองอะไรอย่างเงี้ยพี่แจ๊ค
ครับครับ
เขาก็เลยลืมของอย่างหนึ่งไว้ที่
อืม
เป็นตลับเมตรผมบอกได้เลย
อืมอืม
ลืมไว้ที่หัวกระไดบ้านตา
ครับ
ครับ พอลืมเสร็จผมก็เลยขับรถกลับไป
อืม
พอผมขับรถกลับไปประมาณสัก 5:30กับ 6:00 ก็ขับรถเข้าไปในซอยตรงนั้นแหละพี่มันก็มืดละ
อา
ผมก็ถามว่า คุณตาครับคุณตาแกก็อยู่หน้าบ้าน
อืม
คุณตาครับสวัสดีครับผมช่างเพชรนะจำได้ไหม
อืม ครับ
วันนี้ขออนุญาตมารถส่วนตัวนะ เพราะว่ามันเย็นแล้วไงพี่ก็คือเอารถส่วนตัวมาใช้งานละ
อืม ครับ
โอ้ยจำได้จำได้จำได้ช่าง มาทำไม
อืม
ผมก็เลยตาครับพอดีวันนี้พาน้องเข้ามาตรวจงานอ่ะเมื่อเช้าอ่ะ
ครับ
เขาลืมตลับเมตรไว้ ผมจะขออนุญาตมาเอาแล้วก็กลับบ้านนะครับตา
อืมอืม
ตาบอกเอ้ยตาเก็บไว้ให้อยู่นี่
อา
แต่ ไหนๆนายช่างมาแล้ว มานั่งคุยกับตาหน่อยดีกว่า
อืมอืม
แค่นี้เองพี่คือ
ครับ
ตาเนี่ยเห็นนายช่างมา 3-4 รอบแล้ว
อา
แล้วก็มาทำงานให้หมู่บ้านตาเนี่ยท้ายซอยตาเนี่ย นายช่างมานั่งกินเหล้ากับตาหน่อย
อืม
แค่นั้นเอง
ครับ
ตาแกก็เลยไปจัดหาเครื่องดื่มมา
อืม
ครับแกก็เลยอันนี้ขออนุญาตข้ามไปนะพี่เนาะเป็นเครื่องดื่มละกัน
อืม อืม
ก็ไปจัดหามา
ครับ
ผมก็เลยคิดว่าโอเค 5:30ผมก็คิดว่าคลองตรงนี้มันมืดมากครับพี่แจ็ค
อืมอืม
ผมก็เลยคิดว่า ถ้าผมจะออกจากคลองเนี้ยน่าจะประมาณสักทุ่มหนึ่งหรือ 2 ทุ่ม
ครับ
ผมน่าจะไปได้ก็เลยคิดว่าโอเคมีแกลบอยู่
อืม
ก็เลยนั่งคุยกับตาแก แกก็ไปจัดหาเครื่องดื่มมาก็ได้นั่งดื่มกันครับพี่แจ็ค
อืมอืม
แกก็ถามสารทุกข์สุขดิบล่ะ ช่างเพชรมาจากไหนเป็นใครนู่นนี่นั่น
อาอา
ครับก็ได้นั่งคุยกันแกก็เอ้าสูบยาไหม
ครับ
พี่ขออนุญาตย้อนกลับไปเรื่องบุหรี่
อืม
แกอยากให้เราสูบบุหรี่เป็นเพื่อนแกมากเลยพี่
อืมอืมอืม
ผมก็บอกผมไม่สูบบุหรี่ครับเพราะว่า
อืม
ถ้าผมไม่ดื่มแอลกอฮอล์เนี่ยผมจะไม่ค่อยแตะเรื่องพวกนี้เท่าไหร่
อืม
แกบอกเฮ้ยสูบสูบสิ
อืม
ผมก็เลยบอกโอ้ยไม่เอาหรอกตา
อืม
สุดท้ายก็รับบุหรี่แกมาคำหนึ่ง
ครับ
พอรับบุหรี่แกมา แกก็บอกอ่ะถ้ารับบุหรี่ตาแล้วเนี่ย
อืม
นั่งเล่นไปก่อน
ครับ
เดี๋ยวตาจะเดินข้ามฝั่งคลองไป ตาจะไปหา ปลามาทำต้มปลาให้กิน
อา
แค่นี้เองพี่ก็คือผมก็นั่งสูบบุหรี่ยาพันนะ
อืม อืมโอ้เนี่ยผมจะโดนเหลืองนะคือเจ๊ต้องบอกงี้ก่อนคุณผู้ชมผู้ฟังครับผมเดี๋ยวฟังผมก่อนหมาหอนว่ะ
ขอโทษพี่
หมาหอน อือหือ อือหือ
พี่
อือหือ
โอ้
คนที่ปิดซาวเลยผมปิดซาวเลยอะ
โอ้
ขอฟังก่อน โอ้โห
ไปแล้วพี่
โอ้โห นี่คือ
ไปแล้วครับ
<laughs> นี่อยู่จังหวัดอะไรแล้วเนี่ย
จังหวัดแถวแถวที่
อ่าอ่า
<laughs> จังหวัดที่ใหญ่ที่สุดในภาคอีสานพี่
อ่าโคราช
ครับ
<laughs> นี่ผม
แต่ว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นก่อนหน้านั้นนิดนึง
อ่า ผมจะบอกอย่างนี้ก่อนคือคุณผู้ชมผู้ฟังครับอย่าว่าผมกระแดะผมเคยบอกแล้วว่าทั้งหมดเลยมันไม่ใช่กติกาผมเพราะว่าคำว่า ถ้าโทษนะฮะคือถ้าคำว่าพูดสูบบุหรี่บ่อยๆอ่ะช่องมันจะมีผลเพราะว่า YouTube เป็นคนกำหนดกติกาไม่ใช่ผม
โอ้ I'm sorry ขอโทษพี่ ครับ
แต่อันเนี้ยโอ้โหสุดจริง เออ
โอ้
โอ้โหไม่หยุดด้วยอ่ะ นี่เขาหอนจากห่างจากเราขนาดไหนเนี่ย
ประมาณ5 เมตรพี่
เฮ้ย ก็อยู่ในอาณาบริเวณแถวบ้านเราดิ
ครับ ใช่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 ครับ
หมาเราป่ะ
ไม่ใช่ครับพี่
โอ้โห
<laughs>
โอเคโอเคต่ออ่ะเรารับมาเสร็จปุ๊บเราก็จัดการไป
โอ้ ครับ ก็จัดการไป
อืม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 
ครับต้องขออนุญาต
ครับ
พี่แจ็คกับท่านผู้ฟังด้วยครับพี่ขอโทษ
ครับครับอืม
คือพอรับมาเสร็จปุ๊บ ผมก็นั่งแล้วก็จะมีเครื่องดื่ม
อ่า อ่า
ผมก็นั่งก็ เป๊กไป
อ่า
ก็เป๊กไปตามส่วนตามเรื่องตามราว
อ่า
พอเป๊กไปสักพักหนึ่ง ไอ้บ้านน้องรองสุดท้ายอ่ะพี่ ไอเอแล้วกัน
อ่า
ไอเอมันขับรถมา มันเคยเตะบอลกับผม เพราะว่ามันจำได้ว่า ทีมตรงเนี้ยมีนายช่างคนนี้มาอยู่ด้วยมันจำได้
อ่า
มันก็ ขับรถเข้ามาในซอยพี่งอนแงนงอนแงนโค้งตรงงูมา
อ่า
มันก็ถามว่า นายช่าง
อ่า
มาทำอะไรพี่ มันถามผมนายช่างมาทำอะไรพี่ ผมก็เลยบอก ก็พอดีพากรรมการมาตรวจงาน
อ่า
แล้วก็เลยลืมของผมก็เลยกลับมาเอา
อ่า
พอกลับมาเอาก็เลยเจอตาเจ้าของบ้านเนี่ย
ครับ
แกชวนเป๊กเครื่องดื่มสักหน่อย
อืม
ผมก็เลยนั่งคุยกับแกด้วย
ครับ
เนี่ยตอนนี้แกลงไปหาปลาแกบอกว่าเดี๋ยวช่างเพชรรอตาก่อนเดี๋ยวตาจะลงไปหาปลามาทำต้มปลาให้เพราะแกก่อไฟอะไรแล้ว
อืม
ครับแกก็ไปหาปลา ไอ้น้องเออ่ะ มันก็ไม่พูดอะไรนะพี่แจ๊ค
อืม
แต่มันคือแบบอ๋อโอเคพี่ตามนั้นตามนั้นตามนั้น
อืม
ก็โอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตเข้าบ้านก่อนเนาะ เพราะบ้านมันอยู่ท้ายซอยหลังสุดท้าย
ครับ
แต่ในก่อนที่น้องไอเอมันจะบอกว่าให้แฟนมันพาเข้าบ้านอ่ะ มันมากับแฟนมันอ่ะแฟนมันเขี่ยขาพี่
อืม อืม
ผมเห็นในระยะประมาณสัก4 เมตรอ่ะแฟนมันเขี่ยขา
อืม
ตัวเองไปเถอะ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 
ครับ
ผมก็เลยแบบเอ้า ไอเอ
อืม
เอาไปก็ไปคือเราก็เป็นผู้ใหญ่แล้วเนาะเราก็เลยแบบว่า
ครับ
โอเคจะไปก็ไป ก็ไม่มีปัญหาครับ
อืม
ก็ไปเสร็จปุ๊บพอช่วงประมาณสัก พอเอมันเข้าบ้านปุ๊บอีกสักประมาณ20
อืม
นาทีตาแกก็ขึ้นมา
อืม
ประมาณสัก6 โมงกว่ากับทุ่มหนึ่งพี่แจ๊ค
ครับ
แกก็หิ้วปลาช่อนปลาดุกอุ้ย พี่ คือถูกใจช่างชาวบ้านเลย
อืม
แกก็ถือมาแกบอกช่าง เดี๋ยวรอก่อนแป๊บนึงแกก็ไปสับหัวโบ๊ะบ้าโบ๊ะบ้าโบ๊ะบ้าอะไรกันทำ
อืม
แล้วแกก็เอาไปลงหม้อลงอะไร
อืม
แล้วก็แกก็ทำไอ้ ต้มแซ่บอ่ะ
อืม สุด
แกก็ทำต้มยำปลาดุกมาพี่
อืม
ปลาช่อนอ่ะมาให้ทานกัน ผมก็ทานแกก็บอกช่างในช่างทานสิ
อืม
ผมก็ทาน ก็กินกับแกไปสักพักหนึ่ง
ครับ
ก็ดื่มแกไปจนสักประมาณทุ่มหนึ่งอะครับ พอถึงประมาณสักทุ่มหนึ่งอะผมก็ขอตัวตาแก ตาครับพรุ่งนี้ผมต้องมีประชุมนะครับเพราะว่า
อืม
โครงการที่เข้ามาทำให้ตาเนี่ยพรุ่งนี้เราต้องมีประชุมกรรมการอีกว่าเราเข้ามาตรวจโครงการแล้ว
ครับ อืม
1 2 3 4 5 6เป็นอย่างไร
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นผมต้องขออนุญาตก่อนผมมีประชุมเด้อ
อืมอืมอืม
ก็บอกตาแกอย่างนั้น ครับ ตาแกก็นั่งแล้วอ้าวไม่เป็นไรช่างไปเถอะไปเถอะไปเถอะก็ห่อต้มปลาให้กลับมากินที่บ้าน
อืม อืม
ครับ ห่อต้มปลาให้ผมกลับมากินที่บ้าน
อ่า
พอวันรุ่งขึ้นพี่แจ๊ค ผมเข้าไปประชุม
อืม
กับพี่ผู้นำหมู่บ้าน
ครับ
คือพี่ผู้นำหมู่บ้านเนี่ยจะไปกับผมในไฟ
อืม
ที่สำรวจว่ามีความเสียหาย
อืม
กับไฟที่ตรวจงาน คือแรกเนี่ยพี่ผู้นำหมู่บ้านเนี่ยเห็นแล้วว่ามีการเสียหาย
อืม
ก็เลยให้ช่างเข้าไปดู
ครับ
พอช่างจัดทีมงานเข้าไปทำจัดสรรงบประมาณเข้าไป
อืม
เขาก็เข้าไปร่วมตรวจด้วยในไฟที่2คือไฟที่
ครับ
กรรมการไปตรวจงาน
อืม
พอไปเจอกันที่สำนักงานนะพี่เนาะ
อืม
ผมก็เลยบอกว่าพี่สวัสดีครับ
ครับ
โอ้ดีครับช่างเขาบอกสวัสดีครับช่าง ผมก็เลยถามว่าพี่เป็นยังไงโครงการที่ทางเราเข้าไปทำให้เนี่ยพี่โอเคไหม
อ่า อ่า
ตอนนี้หมู่บ้านน่าจะได้รับ1 2 3ก็คือ ได้รับเขาเรียกว่าอะไรความสะดวกสบายเพิ่มขึ้นเนาะพี่
อืม
เขาบอกอุ้ยช่างขอบคุณมากเลยครับ
ครับ
ทำได้แล้วก็โอเคดีมากเลยครับ ถ้าเกิดช่างมาช้ากว่านี้ฝนตกหนักแน่นอนช่างก็ไปสำรวจไม่ได้
อืม อืม
ผมก็เลยบอกว่าใช่ครับพี่เพราะว่าวันที่ผมไปสำรวจที่แรกอ่ะ ฝนตกหนักมากเลยครับผมเห็นแล้วว่ามีปัญหาแน่นอน
อืม อืม
ผมก็เลยไปจอดที่บ้านคุณตาท่านนี้
ครับ
ครับไปจอดที่บ้านคุณตาท่านนี้
อืม
พี่ก็เลยบอกเดี๋ยวนะช่างเพชร ช่างเพชรไปจอดที่บ้านคุณตาท่านไหน
ครับ
ผมบอกพี่หลังรองสุดท้ายของหมู่บ้านเลยครับเพราะเส้นนั้นน่ะมันเป็นถนนที่ไม่มีใครเข้า
อา
มันเป็นทางเลียบคลองไปพี่เป็นโค้งปิ้งงูไปประมาณสัก
ครับ
เกือบ5 กิโลอ่ะ
อืม
เขาถามบอกช่างเพชรช่างเพชรไปจอดที่นั่นจริงๆเหรอครับ
ครับ
ผมบอกจริงๆครับพี่เพราะว่าเมื่อคืนน่ะ คณะกรรมการท่านหนึ่งอ่ะ
อืม
ทีมงานผมอ่ะท่านลืมตลับเมตรไว้
ครับ
ผมก็เข้าไปเอาให้ครับหลังจากไปเตะบอล
อืม
ที่หน่วยงานใหญ่เสร็จอ่ะผมก็กลับเข้ามา
อืม
ผมก็ยังได้นั่ง เขาเรียกว่าอะไรอ่ะได้นั่งได้ดื่มกินกับคุณตาท่านนี้อยู่เลย
อาอาอา
เขาก็เลยบอก คือมันเป็นอย่างนี้พี่ขออนุญาตถอยไปนิดนึงเขาบอกว่า
ครับ
ช่างเพชรที่เข้าไปอ่ะ ไปจอดที่ไหนผมก็เลยบอกเนี่ยคุณตาท่านเนี้ย คุณตาที่ วันนั้นผมไปอ่ะรถติดมากเลยเขาโบกรถให้ผม
อืม อืม
แล้วเมื่อคืนเนี่ยเขาก็ยัง ได้นั่งดื่มเครื่องดื่มกับผมเขายังทำต้มปลาช่อนให้ผมดื่ม
ครับ
ได้ทานอยู่เลยพี่
อืม
ผู้นำหมู่บ้านนั่นบอก ช่างเพชร ตาท่านนั้นน่ะ
อา
ท่านเสียไป3 เดือนแล้วนะ
ครับ
ช่างเพชรไปเจอได้ยังไง
อืม
แกก็ทวนกับผมจริงหรือเปล่าพี่ผมบอกจริงพี่
ครับ
ผมเพิ่งเจอมาเมื่อคืนเลยครับ
อา
แค่นั้นเองพี่แจ็คผมก็เลยแบบเฮ้ย เดี๋ยวนะผมขออนุญาตนึกก่อน
อา
หลังจากที่เราไปตรวจงานเราไปเจอ แกไอคู่คักอ่ะ
ครับ
แล้วก็ คือเราก็ไม่ได้คิดอะไรพี่
อืม
จนวันที่เราเข้าไปตรวจงานจริงๆอ่ะจนวันที่เราลืมของอ่ะ
ครับ
เราไปนั่งกับเขาอ่ะ ซึ่งพี่ที่เป็นผู้นำหมู่บ้านคนนั้นอ่ะแกบอกว่าช่างเพชรครับ อีก2 วันน่ะจะเป็นวันครบ100 วัน
อา
ที่คุณตาคนนี้เสียชีวิตครับ
อาอา
ผมขออนุญาตเชิญช่างเพชรเข้าไปที่เดิมได้ไหมที่บ้านหลังเนี้ย
ครับ ครับ
พี่ เย็นวันนั้นน่ะ ผมไปเลย
อืม
พี่
ครับ
เลิกงานเสร็จผมเดินขับรถเข้าไปเลยแล้วก็เดินดุยๆเข้าไป
อา
พี่ สิ่งที่ผมเจอ
อืม
ขวดเหล้าเมื่อคืนยังอยู่เลยพี่
ครับ
จานปลาช่อนต้มปลาช่อนเมื่อคืนก็ยังอยู่ครับพี่
อา
มีสารน้อยๆสารหนึ่งยังอยู่อ่ะ
อา
โอ้ ผมเลยแบบ โอ้ มัน
ครับ
เราน่าจะเจอแล้วล่ะครับพี่แจ็ค ครับหลังจากนั้นคือ อีกสักวันหนึ่งอ่ะลูกหลานแกก็กลับมาเราก็ไปช่วยแกนู่นนี่นั่น
อืม อืม ครับ
พอลูกหลานแกกลับมาเราก็เลย ไม่ได้ไปคุยครับก็บอกกับพี่ที่เป็นผู้นำหมู่บ้านว่าพี่อย่าบอกนะว่าผมมาเจออย่างนี้อย่างนี้
อ่าอ่า อ่า อ่า
ครับผมก็เลย หลังจากที่ทำวัน100 วันนะทำบุญ100 วันนะ
ครับ
ผมก็เดินเข้าไปหาแล้วก็บอกว่า คุณตาครับขอบคุณนะครับที่ช่วยมา
อืม
ดูแลลูกหลานในวันที่ลูกหลานเกือบจะออกไม่ได้
ครับ อืม
ครับคุณตาก็คงจะเหงานั่นแหละผมคิดอย่างนั้น
ครับ
ก็เลยมาหาเพื่อนหาลูกหาหลานทำกับข้าวให้กิน
อืมอืมอืม
ครับพี่ผมคิดแค่นั้นจริงๆครับแต่
ครับ อืม
มันอาจจะไม่ได้น่ากลัวเท่าไหร่พี่แต่ว่ามันก็
อ่า
น่าจะประมาณนี้ครับน่าจะประมาณนี้
ครับ คือ
คือมัน
อืมอ่ะเชิญเชิญเชิญ
ไอ้น้องคนนั้นอ่ะไอเอ
ครับ
มันไปเจอผมงาน100 วัน
อืม
ผมถามบอกเอ ทำไมมึงไม่บอกกูสักคำวะ
อ่า
ว่าตาเขาตายแล้ว
ครับ
มันบอกพี่ ขวดเหล้าตั้งเพียบ
อ่า
พี่บอกตาแกกำลังไปหาไอ้ปลามาให้กินอ่ะ
อ่า
ผมไม่ยุ่งหรอกพี่
อ่า
เขาเจอกันหมดแหละเพราะตาแกไม่ไปไหน
อ๋อคนเจอเยอะอืมอืม
ไม่ไปไหน ไม่ไปไหนคือ
ครับ
แกลูกหลานแกอยู่ที่กรุงเทพหมดอยู่ที่ต่างจังหวัดหมด
อืม อืม
แกเลยอยู่บ้านคนเดียวครับ
ครับ
คือบ้านแกครับพี่แจ็คจะเป็นบ้านที่เป็นเพิงหน้าที่สมมุติว่าเรามีที่สักไร่หนึ่งเนี่ย
อืม อ่า อืม
บ้านตาแกจะเป็นเพิงที่อยู่ด้านหน้าสุด
ครับ
และด้านหลังเป็นบ้านลูกหลาน
อืม
ลูกหลานไม่อยู่ ครับแกก็เลยอยู่คนเดียวตรงนั้นแหละ
อืม อ่าโอเค
ผมก็เลยบอกอาจจะเหงาจักหน่อยครับ
อืมนะฮะก็เห็นว่าเอ้ยมีคนมาช่วยหมู่บ้านแกก็คงอยากจะมาต้อนรับแหละ
ประมาณนั้น
เพราะฉะนั้นสิ่งที่กินเข้าไปอ่ะอะไรก็ไม่รู้
ครับใช่ใช่ ไม่ทราบพี่
เออเออแต่อร่อยไหมล่ะอร่อยไหมล่ะ
<laughs> ไม่ทราบเลยครับ ผมมันดีครับพี่มันดีมันดีครับ
อ่าต้มปลาอร่อยใช่ไหมล่ะ
ดีฮะไม่รู้ปลาจากไหนไม่รู้
<laughs> เออ
แต่มันดีครับพี่
ครับครับ
ครับต้องขออนุญาตจริงๆบางทีมันอาจ
อ๋อ อืม
จะไม่ได้น่ากลัวสำหรับ พี่แจ็คหรือว่าเป็นแฟนท่านอื่นแต่ว่า
อืม
ผมฟังเรื่องนี้แล้วอ่ะ
อ่า
มันทำให้ผมมีความรู้สึกว่า
อ่า
เรานึกกลับไปย้อนไปว่า
ครับ
บางทีคนเฒ่าคนแก่ที่เขาอยู่ที่บ้านอยู่ที่ต่างจังหวัดอ่ะ
อืมอืมอืม
บางทีเขาเหงานะ
ครับ
เขาคิดถึงลูกคิดถึงหลานนะ
อืม
แค่นั้นเองที่
ครับเข้าใจ
บางทีคือแบบแค่แบบมีเวลาไปเยี่ยมเขาสักนิดนิดหน่อยหน่อยๆก็ยังดีอะไรอย่างเงี้ยพี่ผมรู้เลยว่า
อ่า ครับ อืม
คือผมพอเรื่องพวกนี้มันผ่านไปอ่ะผมรู้เลยว่า
อืม
ตาแกน่าจะเหงานะ
ครับใช่ใช่
แกมานั่งหานู่นหานี่ให้ช่างกินก็แบบอะไรอย่างเงี้ยครับพี่
อ่าอ่า ครับผม
แต่แกก็ไม่ได้มาทำร้ายครับพี่แจ็ค
อ่ะ ครับอ่ะแกมาต้อนรับมาดูแลแหละคุณเพชร
ครับ ครับพี่
นะโอเคโอเคได้คุณเพชรอันนี้น้องหายหอนแล้วนะเลิกแล้วนะไปแล้ว
น่าจะไปแล้วครับพี่ผมก็น่าจะจอละลีแล้วเหมือนกันกลัวแล้ว
เออ <laughs> นะฮะมีซาวส่วนตัวซะด้วยโอเคคุณเพชรขอบคุณมากๆที่มาเล่าเรื่องนี้ให้พวกเราได้ฟังกันนะคุณเพชรนะ
ครับพี่ ขออนุญาตขอบพระคุณมากๆครับเป็นแฟนคลับพี่แจ็คเหมือนเดิมครับ
ครับผม ขอบพระคุณมากๆคุณเพชร
ครับพี่ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับครับ
หลังจากรับชมรับฟังกันจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับขอขอบคุณอาหารแมวคานิว่าถูกใจคน รู้ใจแมว